ในโลกของเกมและการสร้างสรรค์ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานแต่มีหลายอย่างที่เราต้องสนใจ และต้องการให้มันดูและใช้งานได้จริงๆ มาดูกันว่าเกม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด First Light มีความคิดสร้างสรรค์อย่างไรบ้าง ซึ่งเป็นเกมที่รอคอยกันอย่างน่าตื่นเต้น เมื่อพูดถึงเกม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด First Light ทีมงานที่ร่วมมือกันในการสร้างเกมนี้ไม่ได้มองว่าเป็นการเล่นเลยเลย แต่มันคือการสร้างสรรค์ที่มีความสำคัญ และมีความคิดสร้างสรรค์อย่างจริงจังทีมงานไม่ได้มองว่าเป็นการสร้างเกม เพียงแค่เป็นการเล่นเท่านั้นแต่มันต้องมีความสมจริง และมีความเป็นไปได้ในโลกแห่งความเป็นจริงทีมงาน อยากให้เกมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเล่นเท่านั้นแต่ยังต้องมีความสนุก และมีความสามารถในการใช้งานอุปกรณ์และสิ่งของต่างๆ อย่างจริงจังด้วย อันเดรียสโครผู้กำกับฝ่าย Gameplay ของ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด First Light ได้เผยว่าทีมงาน อยากให้คลังแสงและของเล่นของ James Bond ใน First Light ไม่เพียงแต่เป็นกิมมิคหรือลูกเล่นเฉยๆ แต่มันต้องมีความสมจริง และมีความสามารถในการใช้งานได้จริง ๆ ทีมงานอยากให้เกมนี้มีความสนุก และมีความเป็นไปได้ในโลกแห่งความเป็นจริง ทีมงานอยากให้เกมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเล่นเท่านั้น แต่ยังต้องมีความสามารถในการใช้งานอุปกรณ์และสิ่งของต่างๆ อย่างจริงจังด้วย โครได้อธิบายว่า พวกเราต้องการให้การใช้งานอุปกรณ์ Gadget ต่างๆ สามารถใช้งานได้จริง และมีความสนุกสนานมีความสมจริง และเล่นซ้ำได้ทีมงาน อยากให้อุปกรณ์แต่ละชิ้นมีความแตกต่าง และมีจุดประสงค์ในการใช้งานเป็นของตัวเอง ทีมงานอยากให้ผู้เล่นนำไปใช้งานให้ตรงกับสไตล์การเล่นของพวกเขาได้ด้วย นี่คือการสร้างสรรค์ที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความสนุกสนานอย่างจริงจังทีมงาน ไม่ได้มองว่าเป็นการเล่นเท่านั้น แต่มันต้องมีความสมจริง และมีความเป็นไปได้ในโลกแห่งความเป็นจริงทีมงานอยากให้เกมนี้มีความสนุก และมีความเป็นไปได้ในโลกแห่งความเป็นจริง ทีมงานอยากให้เกมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเล่นเท่านั้น แต่ยังต้องมีความสามารถในการใช้งานอุปกรณ์และสิ่งของต่างๆ อย่างจริงจังด้วย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด First Light จะวางจำหน่ายบน PS5 Xbox Series X S Nintendo Switch สอง และ PC ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบหก ทีมงาน อยากให้ผู้เล่นได้พบปะกับความสนุก และความสามารถในการใช้งานอุปกรณ์และสิ่งของต่างๆ อย่างจริงจังในเกมนี้ทีมงาน อยากให้ผู้เล่นได้พบปะกับความสนุก และความสามารถในการใช้งานอุปกรณ์และสิ่งของต่างๆ อย่างจริงจังในเกมนี้ทีมงานอยากให้ผู้เล่นได้พบปะกับความสนุกและความสามารถในการใช้งานอุปกรณ์และสิ่งของต่างๆ อย่างจริงจังในเกมนี้